สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีสแกนนะครับของ Motorola GP UV 650 นะครับเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้มี GPS นะครับรองรับ 3 ย่านความถี่นะครับย่านดำย่านแดงแล้วก็ย่าน 400 นะครับ วิธีสแกนนะครับเรามาเริ่มพร้อมกันนะครับ การสแกนนะครับมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือ 1สแกนในช่อง Memory ครับ ในช่อง Memory แบบนี้นะครับ2กับสแกนในช่อง VFO ครับ แบบนี้นะครับสแกนในช่อง VFO ผมจะมาแนะนำวิธีสแกนในช่อง VFO ก่อนนะครับวิธีสแกนให้ทำแบบนี้นะครับกดดอกจันแช่ไว้เนี่ยครับกดดอกจันแช่ไว้แน่นๆครับปุ๊บ มันก็จะวิ่งต่อเห็นไหมครับเนี่ยครับวิ่งไปเรื่อยๆครับเนี่ย วิ่งหาความถี่พอเจอความถี่มันก็จะหยุดนะครับหยุดแล้วก็จะวิ่งต่อนะครับมันมี2แบบนะครับ หยุดแล้วหยุดเลย2หยุดแล้ววิ่งต่อนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ในครั้งหน้านะครับหยุดสแกนให้กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับผมกด exit กันแล้วกันนะครับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับหยุดสแกน ต่อไปจะเป็นสแกนในช่องMemory นะครับ กด VFO ครับเพื่อจะเข้าโหมด Memory ครับกด VFO เนี่ยครับอันนี้ผมบันทึกไว้ทั้งหมด5ช่องนะครับทั้งหมด5ช่องเนี่ยครับนะครับ วิธีสแกนก็ทำเหมือนกันครับเหมือนเดิมนะครับ กดสี่เหลี่ยมกดดอกจันแช่ไว้ครับเนี่ยสแกนนะกดแช่ไว้นะครับปึ๊บ มันก็จะวิ่ง1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5หยุดเนี่ยครับพอเจอความถี่หยุด มันก็หยุดเลยนะครับตัวนี้นะครับหยุดและหยุดเลยคือแบบแรกนะครับ2หยุดและวิ่งต่อนะครับเนี่ยผมให้สแกนใหม่นะครับ อันนี้หยุดแล้วหยุดเลยก็ต้องสแกนใหม่ครับปึ๊บ มันมี2แบบนะครับคือ1เราจะเอาหยุดแล้วหยุดเลยหรือหยุดแล้ววิ่งต่อนะครับ หยุดสแกนนะครับกดปุ่มไหนก็ได้ครับให้มันก็จะหยุดครับผมกด PTT ครับปึ๊บ มันก็จะหยุดเห็นไหมครับทีนี้ผมจะมาแนะนำ วิธี หยุดแล้วหยุดเลยกับหยุดแล้ววิ่งต่อนะครับเมื่อกี้นี้ในโหมดนี้มันเป็นหยุดแล้วหยุดเลยนะครับทีนี้ผมจะมาแนะนำเป็นหยุดแล้ววิ่งต่อนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูครับ ไปเมนูที่เมนูนี้เลยครับ SC เนี่ยเมนูที่14นี่ครับเมนูนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ อันนี้ SE ก็คือหมายความว่าหยุดแล้วหยุดเลยนะครับ กดลูกศรขึ้นไปหนึ่งทีครับปุ๊บ TO นี้ก็คือหมายความว่าหยุดแล้ววิ่งต่อนะครับเราจะเอาหยุดแล้ววิ่งต่อให้เอาเมนูนี้นะครับ TO นะครับได้เมนูและกด ได้ TO และกดเมนูยืนยันครับปุ๊บ เรียบร้อยครับกด exit ออกมา ทีนี้เรามาสแกนใหม่นะครับ กดดอกจันครับแช่ไว้ครับปุ๊บ มันก็จะสแกน 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะครับ พอเจอความถี่มันก็จะหยุด หยุดแล้วก็จะวิ่งต่อนะครับรอมัน ความถี่เข้ามานะครับ นะครับลองดูว่าหยุดแล้วมันจะวิ่งต่อไหม มันไม่มานะครับความถี่เขายังไม่คุยกันเดี๋ยวผมวอเข้านะครับ วอเข้าดีกว่านะครับ นี่ครับวอเข้ามานี่ครับหยุดปุ๊บปล่อยมือปุ๊บพอหยุดมันก็จะวิ่งต่อ เห็นไหมครับหยุดแล้ววิ่งต่อเห็นไหมครับ นะครับเนี่ยหยุดเห็นไหมครับพอสัญญาณเข้า มันก็จะหยุดหยุดแล้วก็จะวิ่งต่อเห็นไหมครับ ทีนี้หยุดก็กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ นะครับทีนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับมันมีทั้งหมดอยู่5ช่องนะครับ ถ้าท่านบอกว่าโอ๊ย5ช่องมันฟังไม่ไหวเราไม่ฟัง2กับ4ได้ไหมนะครับทำได้ครับทำได้ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ เราไม่ฟังช่องไหนเอาช่องนั้นมา standby ไว้ครับ ผมไม่ฟังช่องที่2กับ4นะครับ ทำทีละช่องนะครับ ช่องที่2เราไม่ต้องการนะครับ ให้กดเมนูนะครับเอาช่องที่2มา standby ไว้ก่อนนะครับแล้วก็กดเมนูครับปุ๊บ ไปเมนูที่38ครับเนี่ยกดไปครับหรือกด38เลยครับ38ปึ๊บมาเมนูนี้เลย scan at นี่ครับ กดเมนูครับปึ๊บ อันนี้มัน on อยู่เห็นไหมครับเราก็ปิดมันซะโดยกดลูกศรขึ้นเนี่ยครับลูกศรขึ้นให้เป็น off นะครับแล้วเสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันครับปึ๊บ เสร็จแล้วก็กด exit ลงมา เลื่อนไป ช่องที่4ครับนี่ครับอันนี้2กับ4เราไม่เอากดเมนูครับปึ๊บ กดเมนูซ้ำอีกครับมัน on อยู่ให้เป็น off ครับกดลูกศรขึ้น กดเมนูยืนยันครับปึ๊บกด exit ออกมาครับปึ๊บ ทีนี้เรามาสแกนครับ กดดอกจันแช่ไว้ครับปึ๊บ มันสแกนเห็นไหม135 135เลยเห็นไหมครับเนี่ยง่ายๆครับหยุดสแกนก็กด exit ครับหรือกดปุ่มใดๆก็หยุดนะครับวิธีสแกนนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ